แรกๆยังไม่มีรากนะครับ ถ้ามัน ลำต้นมันแข็งแรงมันจะสร้างรากออกมาจากข้างล่าง สร้างรากลงมาถึงน้ำก็มีจุลินทรีย์
สังเกตว่า ไม่มีแมลงนะ ไม่ได้กางมุ้งด้วย นะแต่ว่าไม่มีแมลงเลย ใบสวยมาก
คือหัวใจสำคัญก็คือ น้ำ แสงดิน แล้วก็ผักแต่ละชนิด
สำหรับสิ่งดีๆของวีวาโซครับ
การปลูกผักแบบวีวาโซเนี่ยนะครับ V เนี่ยก็คือ vegetable ซึ่งแปลว่าพืชผักนะครับ วาก็ water แล้วก็โซก็คือ soil แล้วก็ sun เรื่องแสงแดด คือที่มาที่ไปเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขามีการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกก็คือน้ำอย่างเดียว หรือไม่ก็ปลูกผักแบบยกร่องขึ้นมาเพื่อสะดวกในการดูแล แล้วก็ป้องกันโรคแมลงด้วยก็คือปลูกด้วยดินอย่างเดียว จริงๆแล้วเนี่ยในการปลูกผักเนี่ย ในอดีตเนี่ยที่ ทะเลสาบอินเลประเทศพม่าเขาปลูก บนซากพืชนะครับ แล้วก็รากพืชก็จะจุ่มน้ำอุดมสมบูรณ์ เราก็เลยหาวิธีการก็คือว่า เอาระหว่างการปลูกด้วยน้ำกับ การปลูกด้วยดินเนี่ยยกระดับขึ้นมาเป็นวีวาโซนะครับ สำคัญก็คือว่าต้องมีน้ำเวียนเนี่ยครับมีน้ำหมุนเวียนจากข้างล่างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำก่อน แล้วก็แสงนี่ก็คือเราก็เนี่ยครับแสงนี่เราใช้แค่ปกติที่ผ่านมาเราใช้กางมุ้ง เราใช้โรงเรือนพลาสติก แต่นี่เราแค่เอาซาแลนมาลดแสงลงนะครับ แล้วก็จะปรับอุณหภูมิทางอากาศด้วยสเปรย์หมอกนะครับ ลดลงมา ดินก็จะใช้ดินที่ว่าหมักนะครับ แล้วก็ใช้มูลวัวขี้เถ้าแกลบแล้วก็สำคัญคือตัวรำข้าว แล้วก็เอามาใส่นะครับ เนี่ยก็จะทำให้พืชผักเนี่ยแข็งแรงเจริญเติบโตคราวนี้เราอยากจะใส่ธาตุอาหารอะไรลงไป ก็ใส่บนดินเนี่ยนะครับ แล้วก็ผักเนี่ยก็จะแตกรากลงไปที่น้ำก็ดูดธาตุอาหาร น้ำก็จะหมุนเวียนอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็แสงแดดละอองน้ำนะครับ ก็จะทำให้ผักเจริญเติบโตไวขึ้น งั้น ตรงนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ว่าไม่มีใครมาประยุกต์นะฮะบังเอิญผมเป็นคนคิดเรื่องธรรมเทคก็คือธรรมชาติผสมผสานกับเทคโนโลยี อันนี้ก็เป็น ลักษณะเป็นผักในเมือง ถ้าทั่วไปชาวบ้านปลูกทั่วไปนะครับ ก็ขุดร่องนะครับ ปลูกผักแล้วปรับระบบน้ำนิดหน่อย ผมก็คิดว่าโอเคได้แล้ว แต่นี่เราพูดถึงว่าผักในเมืองที่แพร่หลายทุกวันเนี่ยครับ